อะ เที่ยงแล้วเหรอ อืม หืม วันหนึ่งพอตื่นขึ้นมาก็กลายเป็นผู้หญิงไปซะแล้ว ตอนที่หนึ่งมาฮิโร่กับร่างกายที่ไม่ได้ตั้งใจอ้า อ้า เป็นหวัดได้ไงนะ ร่างกายไม่ค่อยมีแรงเลยเอ่อ ใครนะ นี่ฉันเหรอ
ฉันคือโชยามะ มาฮิโร่ผู้ชื่นชอบเกมโป๊ และการอยู่บ้าน ไม่มีทางหรอกน่าที่ฉันจะเป็นสาวน้อย
ดูไม่เหมือนเดิมเลย ร่างกายก็เล็กลง ขขของจริงด้วยสิ ประสบการณ์ชีวิตน้อย อืม ต้องตรวจสอบ จะเริ่มตรวจสอบแล้วนะ เอ่อ อรุณสวัสดิ์พี่ชาย เปล่านะ ไม่ได้ทำอะไรเลยคือว่าฉัน โฮโฮโฮ อืม ประสบความสำเร็จสินะ เอ๋ ที่จริงพี่ชายอย่างกับเด็กประถม แต่ก็น่ารักกว่าเดิมมากเลยนะ อะ มิฮารินี่เธอ แอบวางยาพี่งั้นเหรอ <laughs> ใส่ในอาหารเย็นนิดหน่อยอะ ชอยามะมิฮาริ เข้ามหาลัยระดับหัวแถว และทำวิจัยอยู่ เป็นน้องสาวผู้มีความสามารถ ล้น เป็นน้องสาวชอยามะมิฮาริ เข้ามหาลัยระดับหัวแถว และทำวิจัยอยู่ เป็นน้องสาวผู้มีความสามารถล้น ใส่ในอาหารเย็นนิดหน่อย นี่เธอเห็นพี่ชายเป็นอะไรฮะ หนูทดลองฮิฮิโคมาริ วะ ไม่ออกไปไหนมาสองปีแล้ว ติดเกมรามก นานๆทำงานครั้ง งานเหรอ ถ้าจะให้เป็นรูปร่างก็คง อ๋อ งั้นใช้ร่างกายหาเงิน จะเริ่มวิดีโอคอลแล้วนะ ไม่ใช่เว้ย จะเฝ้าสังเกตสถานการณ์น่ะ เป็นการทดลอง ไม่ได้หวังให้ออก ไปเป็นคนปกติด้วยสิ ไม่ต้องห่วงพยาหมดฤทธิ์ก็จะกลับเป็นเหมือนเดิม น่าจะนะ น่าจะเหรอ ในช่วงนี้ไม่ลองเล่นสนุกไปก่อนล่ะ ใช้ชีวิตแบบผู้หญิงนะ เออ ใช้ชีวิตแบบผู้หญิงเหรอ ถ้าหัดตื่นเช้าบ้างก็ดีนะ <laughs> ถ้าพูดขนาดนั้นแล้วก็จะทำตามที่บอกอย่างดีเลย คนที่เข้ามาในห้องคนอื่นน่ะนะ รีบออกไปได้แล้วเลยมั้ง ชิวๆ หนูจะบอกเรื่องดีๆให้อย่างหนึ่งนะ อารมณ์ของผู้หญิงน่าสุดยอดกว่าผู้ชายร้อยเท่าเลยล่ะอะถ้าอยู่ๆพี่ชายได้รับประสบการณ์แล้วก็ ได้ช็อกจนหัวเสียแน่นอน ทำอะไรพอดีพอดีล่ะ ระวังตัวด้วยนะ เอ๋ เสียวจัง เอ้ย เออเออไม่มีอารมณ์เลยอะ ดูสิจะเป็นไงต่อ